มาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
มันลงมาแล้ว เฮ้ย
มันจะตายแล้วเอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า ล่วง
เชื่อพี่
มันคือโปร มันคือโปร
ไอ้เหี้ยตีโป โอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้โหชิบหายแล้ว
ไงมันยิงหัวหมดเลยเห็นไหม หน้ามืดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรโป พ่อมึงเถอะ โอ้โหเข้าหัว พ่อมึงเถอะ ไอ้ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย พ่อมึงเถอะ นะ ยิงทะลุ โอ้โหพ่อมึงเถอะ โอ้โห เหี้ย กูก็ว่าอยู่ทำไมกูหลบหลังก็หลังไอ้แก๊สเอาโหลอยได้ด้วยอีกโอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเดีย โอ้โห my god พ่อเว้ยโอ้โห
มันคือไอรอนแมน
เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอ่ะ เหี้ยที่หายอ่ะ โหแล้วมันยิงทีละนัดอ่ะ เออ อ่ะแล้วมันดูมันทำดิไอ้เหี้ย วิ่งวน โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่นัทว้าวเอาอีกแล้วว้าวเอาอีกแล้ว ว้าวเอาอีกแล้ว เอาแล้วขับว้าวครับ โอ้โหว้าวเอาอีกแล้วอ่ะ กูเปิดประเด็นเลยได้ปะกูไม่ไหวแล้วอะไรกันเหรอ ลงดิลงดิ โอ้โหเกินไปป่ะ ไอ้เหี้ยมองทะลุด้วยนะน่ะ ยิงทะลุไม่พอมองทะลุอีก โอ้โห เอาอะเอาอะ แต่พี่ประเด็นอะคือมันวิ่งตามที่โปรบอกเลยนะ เออ เปิดไมค์ออดิถามจริง เราว่าไอ เนี่ยว้าวกับไอเนี่ย Pathfinder น่าจะมาด้วยกัน เออ จริง แต่โปรกดโซโล่ก็มีนะ จริง ก็ใช่ไงเราก็บอกอยู่ว่าไอ้นี่เห็นปะ ตามโปรไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยมันเล่นตามโปรเลยอ่ะ ST อะไร STGAMER ชาติเหรอ มีหลายช่องชิบหายเลย โอ้โห เกินไปป้า ไหนก็มากอีก โอ้ กูระเบื่อ ลอยได้อ้าวยืนบนอากาศได้อีกอือหือโอ้โหโอ้โหยิงทะลุบ้านไม่พอลอยบนอากาศอีก อ้าวอ้าวเพื่อนอีกอือหือ โอ้โหสุดเออยิงมันเออยิงมันยิงมันยิงมันเออยิงมัน ตายยิงมัน ตายยิงมันยิงมันตายยิงมัน เออเออเออนั่นแหละกิบต้าเก่งมากโอ้มันห้าวมันงงมากพี่ดู เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย จริง โอ้โหแล้วชุบเพื่อนใหญ่ หืม ไอ้เหี้ย จริง อือหือ โอ้โห เหี้ยทะลุแมป โอ้โหโอ้โห โอ้โหทะลุแก๊ส เหี้ยอย่างเหี้ยเลย อย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยเกินไปป้า เหี้ยกูเครียดเลย โอ้โห แล้วพี่มันดูมันย่องแล้วโอ้โหเดินเร็ว เออไอ้เหี้ยมันรู้ด้วยนะว่า มันอยู่ในกำแพงอ่ะเหี้ยมันรู้ด้วย ว่าโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งรู้ได้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวยิงทะลุมีย่อใส่ด้วยโอ้ไอ้เหี้ยแล้วดูดิดูมันเลงดิแต่มันไม่ยิงอ่ะโอ้โหอย่างเหี้ยโอ้โห